Minecraft แต่ผมกำลังอยู่ใน One Block อ่า ชื่นใจ ไม่ พวกคุณกำลังคิดผิดเพราะผมได้เพิ่มปืนเข้ามาใน One Block ผู้เล่นสามคนจะได้รับเกราะส่วนตัวของตัวเอง ปืนของตัวเองเพื่อสำรวจ map ใหม่ๆ ที่เราจะเจอในโลกใบนี้ และตอนสุดท้ายพวกเราต้องเอาปืนที่ได้มามาสู้กัน ใครเชียร์ผมคอมเมนต์หนึ่งเชียร์ซูโรคอมเมนต์สองเชียร์เอมีนคอมเมนต์สามถ้าคุณไม่ยอมกดไลค์ตอนนี้ คุณเป็นคนกระจอกพร้อมแล้ว ไปดู ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าวันนี้จะกลับมาถึง <laughs> ฝั่งซ้าย ใครอะน่ะ
เฮ้วันนี้กลับมาถึงแล้ว วันนี้กูจะชนะยังไงล่ะ กูคือราชาป่าผู้ยิ่งใหญ่
ไม่อยากเชื่อแพ้ทุกเกม ฝั่งฝั่งขวา
นะ
โว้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 สีส้ม
โอ้โหไม่เห็นกูหรอก ไม่เห็นกูหรอกไอ้นี่น้อง
<laughs> ไอ้บีนนี่หว่า เอ๊ะมาเลยส่วนนี้คือกล่องผมเอง One Block ของผม มาเป้าหมายในวันนี้ก็คือง่ายๆเลย เราต้องหาปืนเว้ยหาปืนยิ่งใครปืนเยอะเท่ากับชนะ
เฮ้ยใครปืนเยอะชนะเหรอ เริ่มก่อนได้ปูนกูได้บวก netherite แล้วด้วย
มาดิมาดิกรอบ
กูมีโทเทม
โอ้ยโคตรโหดไปเลย phantom ของฉันโจมตีเท่าซะ
Phantom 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 มาตอนเช้าก็ จีจีดิทำอะไรได้น้อง อุ้ยผมลืมบอกเลย นี่ฮะ เรามี beacon อยู่จากไอเทาคอมพานีหมายความว่าถ้า beacon เรายังอยู่เนี่ย เราสามารถเกิดใหม่ได้เรื่อยๆอะ
อะไรอะ
ใครเนี่ย
อักบอย
เอาละสีแดง เปิดผนึก นี่ผมเป็นสีแดง เอาเอา
เรา
ไอ้ฟ้าว่ากระจอกอะขออนุญาตฟาร์มก่อนละกันจังหวะนี้การให้เราทุบบล็อกเนี่ย
กู
เราไม่ได้แค่ได้ของธรรมดานะ เรายังได้ฟังเสียงแต่ใครเป่าอะไรอะเฮ้ย
เอ้ยอะไรอะฝั่งนู้นอะไม่เป็นหัวสตีฟไปแล้วน่ะ
วันบล็อกของยังกาก
เอ้า เอ้าคุณอะไรคุณพูดอะไร
เอ้ยเอา กูโดนกูโดนกูโดนแมวน้ำที่กูเสกมาทำให้กูขุดช้าลง ช่วยกูด้วย
เอาง่ายๆเลยถ้าเราขุดเป็นบล็อกเนี่ยเราจะได้เงินมุมขวาเห็นไหมใครมีเงินเยอะเท่ากับว่ามีโอกาสซื้อปืนเยอะโอ้โหโอ้โหใส่กระจือหรือไปละไปละเจอกันสองหนึ่งสอง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรวะเนี่ยกล่องกลางมีกล่องอันนึงแล้วหูมีของหู เอ้า
โอ้โห โอ้ยนี่ไงเกาะกลางมีของว่ะ อุ้ยละ what โยโยโย อิสไลโฟเราหาเราหากระสุนเพื่อนหากระสุนหากระสุนหากระสุน
เออเอ้ยมีใครอยู่ตรงกลางไหมครับ เฮ้ยอะไรอ่ะ มันเห็นอะไรอ่ะเฮ้ย
โอ
เอ้ย
้ no กล่องนี้ไม่มีกล่องนี้ล่ะ โอ้โย ว้าว
อู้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 มีคนกำลังไปเอากล่องแต่โดนผมรัดกล่องเย้ อ้าวไม่มีของเลยอู้กระจอกไปดีกว่า
เสียงเหมือนด้านขวามีคน สิบสามฟาเรนไฮต์อุณหภูมิความชื้น
เฮ้ยเนี่ยกูเจอปืนอีกแล้วมีนเอาเปล่า
โอ้ยกูโดนเทพกูเตะใครยิงเนี่ย
โอ้ยโอ้ย ไอ้เทาไอ้เทามันเหิมเกิม
อุ้ยปืนอะไรนะ
เอาว่ะเอาว่ะเฮ้ยถือมันรอดไป อุ้ยได้สุดยอดปืนมาสองกระบอกแล้วเว้ย อุ้ยการได้เป็นคนเทพนี่มันดีจริงเลย
เฮ้ยพี่ไม่โดนหรอไกลเกินหน่อยมีนเฮ้ย อะไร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 
เอาหรอเอาหรอมาดิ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 
อะไรอะไรอะไร
อะไรอะไร
อะไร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 
อะไรอะไรผมมาดิผมมาดิผมมาดิ
ลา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 โอ้ย
โดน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 
<laughs>
มีปืน
คนกระจอกเลยแพ้คนไม่มีปืน
โอ้
จริงจริงจริงไหมจริงไหมจริงเปล่าจริงเปล่า
ไอ้บ้ามันใช้ปืนสุดยอดปืนอะไรก็ไม่รู้เว้ยมันมันนี่ ไอ้บีจ๋าวันดียกยอด
โอ้ยเพื่อนอย่าเพื่อนกูไม่มีปืนเพื่อน
ไอ้ขี่หมาขี่หมา
ข้าเราไม่หนุกหรอก
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนี่อะไรเนี่ย อาร์มี่ไอแลนด์ราคาห้าพันเลยเหรอ แล้วก็มี
กูใช้ของอันนี้นะเพื่อน
สี่สิบเจ็ดบาท
อะไรนะ
อยากกูใช้อันนี้ไหมล่ะ กูชนะนะ
อย่าเพื่อนอย่าเพื่อน เกียนเกียนเกียนโอ้ยป้าเจนเฮ้ย
เฮ้ย
อย่าพึ่งดิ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 ขอร้อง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 
สงบสุขอ่ะสงบสุขเอางี้เฮ้ยไม่อยากตายส่งกระสุนที่มีมาในตัวมาส่งมา
กระสุนเหรอ
กระสุน โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
มีปืนแล้วมา
เฮ้ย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 เกียร์นะเกียร์นะเกียร์นะ ผมรู้สึกว่าตอนนี้เราโคตรเสียเปรียบเลยผมว่าเราหาของเพิ่มดีกว่าวะ ไม่งั้นอันตรายแน่ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  ไอ้หนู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 สวยมีนสวยมีนเพื่อน
สวยอ๋อสวยอ๋อสวยสวยไหมสวยสวยสวยอ๋อสวยอ๋อเฮ้ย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 เกาะเราอยู่ใกล้กันนะอย่าลืมนะไอ้น้อง
โอ้ยอย่าลุมดิอันนี้หลักฐานนะหลักฐานว่าลุมนะ อุ้ยหอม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 ดูผมไล่ของดิหอม หอมโอ้โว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 ้ calm down calm down man calm down man แย่ทิ้งของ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 
หอมหอมขนาดนั้นเลยเหรอวะเพื่อนอะไรหอมหอมอ่ะได้ยินเลย
โอเคผมว่าตอนนี้เรา safe zone ว่ะคุณผู้ชมผมว่าตอนนี้เราไปแบบไปตรงกลาง หาชงหา shop ดีกว่าอาจจะมี shop อยู่ก็เป็นได้มีอยู่เงินอยู่สามร้อยสบายสบายเลย ใช่ปะ
<laughs> ใช่ใช่เพื่อนใช่ใช่ โอ้ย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 
กระจอกว้าว ว้าว ว้าวได้โบนัส
โอ้ยอะไรวะน่ะ
โบนัสจากบอสชาตรี
เอ็งได้อะไรอ่ะ
ว้าว
อะไรบอสชาตรีชายชาตรีนะ
โบนัสมาหกหกสี่เฟี้ยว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 ไม่เข้าบ้านนี้เลยขอเข้าดูก่อน
My God
โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my โอ้ my god ว้าว มีอยู่หนึ่งพันชิวๆซื้อโว้ ว้าว my god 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 สวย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 โอเคยอมตายแล้วกันจะได้เกิดฐานเลยว้าว เกิดฐานยังมั่นใจว่าผมยังไม่ตายกดเกิดมีใครไหม สามโอเคเตียงครบว้าย วัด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  วัดวัด เฮ้ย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  อะไรของคุณมีนอ่ะคุณมีน
กระสุนหมด
คุณมีนคุณมีปีกแล้วยังไงคุณมีปีกแล้วยังไง มีปีกแล้วยังไง เฮ้ยคุณเอาขาบ้านเหรอเฮ้ยอยู่บนต้นไม้ไม่ได้โบนัส
โอ้ย
บนต้นไม้ไม่ได้โบนัส
โอ้ยโบนัสอะไรโบนัสอะไร
อยู่ต้นไม้ไม่ได้โบนัสนะน้อง
โอ้ยไหนโบนัสโบนัสโบนัส
อยากได้โบนัสก็ต้องอยู่ข้างล่างน้องโบนัสอยู่ข้างล่างนี่นี่ป้าโบนัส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 เนี่ยเนี่ย
ไหนโบนัสโบนัสโบนัส โบนัสโบนัส มันชอบอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยกูโดนยิงกูโดนยิงกูโดนยิงไม่เอาไม่เอา โอ้
ไอ้ชอบต่อชอบต่อ go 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 ว้าวโบนัสรัวๆโบนัสรัวๆเลยรัวๆเลยน่าเป็นเพราะว่าผมเข้า shop คนแรกมั้งไม่มีใครเข้ามาได้เลยเว้ยเพียงพอมั้งคือ โอ้ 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 ลาก่อนนะซอมบี้โอ้ โอ้ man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  ฮะเดี๋ยวก่อน นี่นี่ทางอะไรอ่ะ เฮ้ยมีทางลับเหรอโอ้โอ้ my โอ้ my god เฮ้ยอะไรเนี่ยอิสเคเบอร์เหรอ เว้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเราไหนเรามาแล้วเราก็ซื้อไปฝากเพื่อนหน่อยแล้วกันเผื่อเพื่อนอยากได้ซื้อใจไงเกมนี้ อยู่ไม่ได้หรอกเว้ยถ้าเราแบบอยู่คนเดียวอะจริงไหม กราบ yes ไป ตรงกลางมีใครไม่ได้ ว้าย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 
เออเออเสียงใครเสียงเอาเอาเจอเจอเจอยิงเจอเจอเจอก็ยิงเจอก็ยิง
ว้าว
เฮ้ย เป็นไงล่ะก็
ปืนปืนปืนรัวเหรอปืนอะไรปืนรัวน้อง
ก๊อกกลเว้ยเขาเรียกว่าก๊อกกล
มีก๊อกกลด้วยเหรอ ไหนไหนขอดูก๊อกกลอีกรอบหน่อยดิซู
เอ้ยไหนอยากดูก๊อกกลหรือเปล่าก๊อกกลน่ะ
ใช่ใช่ใช่
กล กลของ อะไรวะเนี่ย
ว้าแล้วเกิดอะไรตรงต้นไม้เหรอเฮ้ย
กูก็ไม่รู้ว่าทำไมกูมาเกิดตรงนี้
Wait what fuck โอ้ยโอ้ยเอาอีกแล้วเหรอไอ้มีนไอ้มีนเอาอีกแล้วเหรอ
โดนกูที
ถึงปะวะ โอ้ย เวอร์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 โอ้ยมีนโอ้โหดักอันนี้ดักเกิดเกินนะน้อง อย่า อย่า
กูตก
อย่า
เฮ้ยสุดท้ายโดนกูยิง
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอ้ากูล่วง
โอ้ยไอ้พี่อะไรเนี่ยเฮ้ย เมมเมม เมมเมมสวย ก็แจกไปแล้วฟาร์มของเผื่อเจอแอปเปิลทองเผื่อเจอแอปเปิลทอง เกาะซอมบี้มีอยู่ห้าพันไป เข้าตัวป่ะ key yes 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 ได้ key มาละ เกาะซอมบี้ไปทางไหนนี่ไม่แน่ใจ มันเนียนตรงไหนวะน้อง ไม่ได้ reload หรอเฮ้ย อ้าวโอ้ยโอ้ยโอ้ยตรงนี้เจอไอ้มีนไอ้มีนกำลังทำอะไร ว้า
เฮ้ยพี่ได้ได้กูจะเออกูเกิดอะไรแล้วกูจะแก้แค้นมึง
เอาแล้วเอาแล้วไอ้มีเปิดสกายฟ้าเฉยระหว่างนี้แหละผมไปละผมไปละเรามี key ซอมบี้อยู่ ว้ายเฮ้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 ยคุณมี key หรือเปล่าน้องคุณมี key หรือเปล่า คุณเป็น
โอ๊ยไปไม่ได้
ไม่มี key ก็เข้าไม่ได้
กูไม่ได้มันก็ต้องไม่ได้เหมือนกันนะเพื่อน
อย่า ไม่ได้ผมว่าการต่อบล็อกเป็นอะไรที่แบบว่าไร้ค่ามาก อุดรูอุดรูฟาร์มไปไรต้าแล้วก็หาพลุสบายสบายเลยใช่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 ว้ายว้าย อ๋อสวยมีสวย อืม อืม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  อุ้ยอะไรวะจากไหนวะ ฉุนฉุนโดนลุมแล้วไอ้เทาฉุนไม่ได้การละมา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 ฟาร์มฟาร์มฟาร์ม สวย นี่แรงมาก damage เท่าไหร่อะเจ็ดสิบห้า oh my god พวกนี้มันโดนแน่ การันตี เคเบิลได้อยู่ เคเบิลได้อยู่ ว้าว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 
อะไรวะเนี่ยมันมี shop อะไรตรงข้างล่างด้วยมีซอมบี้ด้วยอ่ะ
ว้าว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 ไม่รู้แล้วไม่รู้แล้วปลาแล้วปลาแล้วปลาแล้วไปจับมาไปจับมา
เขายังไงอยู่ไหน
ว้าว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 
โอ้อะไรวะเนี่ยปืนเพียบเลย
ว้าวว้าวว้าว What the heck งานงานงานไปแล้วไปแล้วไปแล้ว Time to zombie Welcome to Zombie Island ดูดิว่าเราสามารถฟาร์มอะไรได้กับซอมบี้ได้บ้าง ตรงนี้ตรงนี้มามามา ฟาร์ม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 ยังไงฟาร์มอู้ซอมบี้เกิดเต็มเลย ยังไงอ่ะ ได้เงินป่ะได้เงินป่ะอู้ได้เงิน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 ฟาร์มฟาร์มลาลาคาลา ตรงนี้อะไรเนี่ยอุ้ย SCAR-L แจ๋วปืนดีปืนดีปืนดี หวานหวานฟาร์มละระหว่างนี้ที่ฟาร์มไม่มาไม่มีใครมาแล้วก็ฟาร์มสวย แม่งสะกดรอยตามมาดูผมเจออะไร มาตอนไหนมาตอนไหนมาตอนไหน มาตอนไหนน้องมาตอนไหนน้อง Zombie Island ไม่มาแล้วเจอกันจ้าว้าว ไอ้ฟ้าไอ้กระจอกก็ตามมาฆ่าลาก่อน
เฮ้ยเราวันนี้แกต้องตายด้วยน้ำมือของฉัน
ก็มาดิวะมีสกาแล้วชุดเกราะพร้อม ไหนวะโอ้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 ว้าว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 
อุตส่าห์ไม่ยิงอุตส่าห์ไม่ยิงก่อน
ว้าวว้าวว้าวเปิดก่อนได้ปืนเปิดก่อนได้ปืน
เปิดก่อนได้ปูดใช่ไหม
ไปเกาะไหนดีนะเกาะอาร์มี่ก็น่าสนใจ หรือว่าเราไปเกาะ อะไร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 
อะไรอะทำไมยิงไม่เข้า
อะไร นี่ดีกว่าคุณผู้ชม Desert Island Desert Island let's go เราซื้อตรงนี้ได้แล้วก็ตรงนี้ได้สองทีเลยแล้วกันโอ้ย ฟ้าอะไรของมันวะน่ะ ฝั่งนู้นเกาะอะไรไม่แน่ใจว่ะไปเลยดีกว่าไม่ต่อแล้วเสียเวลาบล็อกเนี่ย วิ่งอุ้ยมีแมวด้วยแมว วัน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 ขอไปในคำพูดขอไปในคำพูดว้าว แมวแมวอะไรยิงได้เหรอมาใหม่อีกรอบละรอบนี้ว้าวว้าวไอ้พวกนี้มันโหดจังอะนี่ ว้าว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 แมวแมวป่าแมวเป้าแมวเป้า แมวเป้าสกาเราอยู่ไหนสกาเออสกาแข้งแข้งแข้งลาขาดละอุ้ยไม่ตายได้ยังไงเนี่ย หลาขาดละเจ้าแมวอืมตายนะแมวแมวแมวตายนะ ลาขาดลาขาดไหนเหลือตัวไหนอีกไหม ว้าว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 ว้ายมีเจนมีเพื่อนมีดูตัวกูก่อนเพื่อน ไอ้มีน
ทำไมมึงถึกจังอะ
ไอ้มีนดูนี่ดิดูนี่ดิ กับดักอะไรวะ ไอ้มีข้ามมันดิข้ามมันดิข้ามมันดิ
reload อยู่
โอ้วันนี้ก่อนโอ้ขอเข้า safe zone ก่อนเหนื่อยวะโอ้
ไอ้เก้าช่วยด้วย
โอ้ดูตัวดูตัวผมดิ หลังจากเราฆ่าแมวเจอละขุมทรัพย์ เอ็ม เค สิบสี่ โคตรจะฟินมาแล้วจ้า เอ็ม เค สิบสี่ ใช้กระสุนอะไรสักอย่างหนึ่งเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยแป๊บนึงนะเหมือนผมได้ยินเสียงมีคนเข้าเกาะมา
อุ้ยอะไรล่ะอาปีดแหลกอ้า อ้าจะ อ้าจะผมด้วย
ไอ้บ้าอะไรเพื่อนอ่า
ไปเองใช่ไหมไปเองนะ
อ่าอ่าเอา ห้าวเป้งสุดๆห้าวเป้งสุดๆ
อะไรอะทำไมยิงไม่เข้าเลยขี้โกงได้ได้กูจะไปเกาะรับปีศาจกูแล้วกูจะเก่งกว่ามึง
วัด วัดก่อนรับปีศาจคืออะไรแล้วเมื่อกี้ผมโดนไฟจากไหนไม่รู้ละไปแล้วเราไปก่อน desert ดีกว่าได้ได้ได้ไอเบียไอเบียไอเบีย ไอเบียอยู่ไหนจ้าไอเบียอยู่ไหนจ้า อ๋อต้นไม้เหรอต้นไม้เหรอต้นไม้เหรอไหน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 
กูหนีละ
ไหนวะไหนวะไปเจออะไร ไปไหนจ้าน้อง ไปไหนจ้าน้อง
เฮ้ยมึงถึกจังอ่ะ
ผมมองผมมอง มอง น้อง
เฮ้ยมันถึกไอ้ฟ้าไอ้ฟ้ามันโกง
หนีละหนีละไม่โกงเว้ยเข้า desert ละเจอกันจ้า
โอ้เอ้ยโกงโกงโกง
เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวผมรอดีกว่าลอยมีนลอยฟ้ามาเกาะเนี่ยเกาะทะเลทรายเผื่อแบบว่าเราได้บวกกันแบบคาวบอยอะไรเงี้ยอืมอืมเป็นไงไอเดียดีไหมว้าวว้าวว้าวทุกคนมาเกาะทะเลทรายโอ้ยโอ้โห
เอา
โอ้โหคืออะไรครับคุณมีนคุณอย่าพึ่งดิคุณอย่าคุณอย่าพึ่ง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 
เฮ้ยมันถึกมันถึกเกินมันถึกเกิน
คุณอย่าพึ่งคุณอย่าพึ่งผมมีกิจกรรมพิเศษให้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 
อะไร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 
ให้ให้ให้
กิจกรรมอะไร
ให้ให้ให้ทุกคนได้มาได้เล่นกัน
เล่นอะไรเล่นอะไรฮะฮะ
มึงถึกเกินอ่ะมึงโกงอ่ะมึงโกงอ่ะ
ไม่โกงไม่โกงฟังก่อนฟังก่อน
เอ้ยโกง
กิจกรรมนี้คือไหนๆเราก็อยู่ทะเลทรายและมันต้องมีตัวละครลับที่เรียกว่าคาวบอยถูกต้องไหม แล้วคาวบอย
เจอแล้ว
เดินยังไงคาวบอย
เจอแล้ว
ใครฆ่าคาวบอยได้มีรางวัลโว้ย
เออเออเจอนี่หน่อย
กูฆ่าอะไรเพื่อน
ขอบคุณ
มันตายแล้วเพื่อน
ขอบคุณจ้า
เอา เอาเหลี่ยมได้ยูต้องเจอปืนลับปีศาจกู
หนีละหนีละโอ้ว้าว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 
ไปไหน
ว้าว ว้าวว้าวว้าว มันเหลือเกาะสุดท้ายละเกาะ deathmatch ทีนี้ไอ้ฟ้าก็จะเกิดไม่ได้ละ สะใจว่ะ เราไปหามันดีกว่าลุมเล้าลุมเล้าลุมเล้า เดดแมทหนาเน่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 ดูกุญแจดิโว้ สบายสบายอ่ะขออนุญาตซื้อเนาะซื้อได้ไหมเนี่ยซื้อเลยเราซื้อเลยโอ้ยซูนี่ว่าเพื่อนไอ้ซูอยากได้ของเปล่าน้อง
ของอะไรอย่าไปยุ่ง
มีของให้มีของให้ก่อนไปแบบ deathmatch ไงเหลือไม่กี่ไม่เหลือไม่กี่ทีแล้วเนี่ยเน่ๆให้เดี๋ยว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 ให้เดี๋ยวตอนแรกฉันเนี่ยจะมารีวิวปืนเดี๋ยวกูรีวิวปืนก่อนถ้ามึงชอบเดี๋ยว
อ่าไหนไหนไหนรีวิวดิมันมันใช้ยังไงเนี่ย นะมันใช้ยังไง
ไม่ชอบหรอไม่ชอบหรอไม่ชอบหรอ
ไม่ชอบเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอานี่ปืนไปให้ให้ถือว่าเป็นค่ารีวิว
อ่ะ
ให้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 
ปืนนี้ดีจังเลย เฮ้ยไปไหน
โอ้
เอ้า
my god ผมว่าผมรู้แล้วผมใช้ปืนอะไรดีผมฟาร์มนี่ดีกว่าว่ะฟาร์มนี่ดีกว่าว่ะ ฟาร์มนี่แหละเดี๋ยวผมมาเกาะสุดท้าย ปืนที่ไอ้ฟาร์มมีคือปืนเนี่ยนะ เด้งมาเกาะท้ายตอนไหนเนี่ยไอ้น้อง
ข้า คือลาชา
ว้าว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 ว่าแล้วปืนมีไหนฟ้ามาจากไหนแล้วเกาะสุดท้ายเอง
เฮ้ยเฮ้ยขี้โกงจะไปไหน
เดี๋ยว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 ผมผมมีกิจกรรมไม่เล่นผมมีผมมีกิจกรรมไม่เล่นครับกิจกรรม
ไม่เล่นเล่าไม่เล่นเล่าโดนเหลี่ยม
ไม่เล่นเราไม่เชื่อเว้ย
ไม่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 มันจะมันจะมีรางวัลพิเศษนะเว้ยจริง
รางวัลอะไรฮะ
รางวัลพิเศษรางวัลพิเศษมีรางวัลพิเศษนะเว้ย
โอ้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 
เกาะเนี้ยเขาเรียกว่าเกาะซอมบี้ผีปีศาจ เราต้องร่วมกันฆ่าไม่งั้นโผล่มาแล้วมีด้านหลังมีนมีด้านหลัง
ไหนเพื่อน
เฮ้ยไอ้ผีปีศาจอะ
ไหนปีปีศาจ
ไหนอ่ะ
ไม่เห็นหรอไปฆ่าดินะ
เอ้ยฆ่าฆ่าได้เลยเหรอ
ไปฆ่าเร็ว
อ่ะกูกูกูยิงแล้วเพื่อน
วัด
อุ้ยหน้ามืดหน้ามืด
มืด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 
กูยิงไปแล้ว
สวัสดีจ้า ตายตาย มันคือผีเหรอ ผีผีผี
เฮ้ยกูฆ่าผีได้แล้วกูฆ่าผีได้แล้ว
ตาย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 ว่าอะไรเนี่ยฟ้าอะไรเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยแหลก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 จะทำอะไรแหลกแหลกแหลก
ค้างค้างค้าง
โอ้
นี่คือปืน
โอ้
อัลติเมท
โอ้โอ้
ขั้นสุดยอด
โอ้โอ้ โอ้
จงดูซะ
มืดแล้วก็ขางโอ
แล้วก็ตายกันหมดเลย
้ สวยว่ะไอ้ป้า ป้าทำภารกิจสำเร็จแล้ว ในเมื่อไม่มีผีแล้วทุกอย่างทุกคนพร้อม standby deathmatch จะเริ่มอีกสาม สองหนึ่ง deathmatch เริ่ม
<laughs> เดดแบทเริ่มเดดแบทเริ่มผมก็ใส่ไว้ยังนี่แน่นี่แน่
วัดกับไอ้ฟ้าก่อนแล้วกัน
กลัวเปล่ากลัวเปล่า
วัดกับไอ้ฟ้าก่อนละกันเลย
อะไรวะคุณ
headshot สวยพี่สวย
อะไรไม่เข้าเลย
ทะเลทะเล
อยู่ไหนวะ
ทะเลทะเล
อะไรวะเนี่ยโคตรโกงเลย
ทะเลทะเลไอ้มีนไอ้มีน
หนีแหละ
ไอ้ป้าไม่เล่นจริงไอ้มีนป้าไม่เล่นจริง ไอ้ป้าไม่เล่นจริงไอ้มีน
กูไม่เล่นแล้ว
เจอละเจอละเจอละ ปุ้งปุ้ง อะไรป้าอะไรเอาป่ะ
เอาเปล่าเอา
มันถึก
อะไร
เปล่า
เกินมันถึกเกินเพื่อน
อะไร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 
มันถึกเกิน
อืมโดนโดนเต็มหัวเต็มหัว อยากให้เห็นชุดก่อยเอนชานกูเหลือเกินของจากเทพเจ้าอ่ะอุ้ยโบนัสโบนัสโบนัส <laughs> พูดอะไรนะ พูดอะไรไอ้เบนพูดอะไรนะ
ไม่แหลกหรอกพูดอย่างนั้นแหละ
อ้าว อ้าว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 เฮ้ยมีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันก็ถึงเหมือนกันนี่
แบบ กันอยู่แล้ว
โอ้ยค้างเลย ค้างเลย เสมอไหมเนี่ยเอาค้างเรียบร้อยเอาเอาเงี้ยไอ้มีนวัดกันเลย กินแอปเปิลทองควายลูกควายลูกควายลูกแอปเปิลทองควายลูก
ถอดก่อนดีถอดก่อนดีถอดก่อนดี
อ่ะถอดเกาะถอดเกาะเผื่อแฟร์นะไอ้ฟ้าไม่เกี่ยวไอ้ฟ้าแบ็กเตะไปเลยแบ็กเตะไปเลยไอ้ฟ้าไม่เกี่ยว
อะไรอะไร
ฟ้าไม่เกี่ยวแบ็กเตะไปเลยกิน กินดิเฮ้ย
กินแล้ว
อ่าขอเซตก่อน
ดูมันว่ะ
ดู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 มันโกงดูมันโกงเนี่ย
ยังยังไม่ได้กินเลยเนี่ยยังกินอ่ะกินละกินละอ่ะอย่าอย่านะอย่าอย่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งเอาเฮ้ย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 
ดูดิยิงไม่ตายโอ้โอ้
ไม่มีเกาะทุกอย่างพร้อมแอปเปิลทองคนละลูก
เอาละผู้เข้าแข่งขัน เตรียมพร้อมเตรียมพร้อมแอปเปิลทองคนละลูกห้ามโกงถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่งเอาเริ่มยิง ยิง
เฮ้ย
โดนกูดิ
วายพอไม่มีโกงก็กระจอกได้วายในเทาเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขอขอขอแก้มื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 อตรงตรงเลย ปืนมึงรัวเกินไอ้มีนปืนมึงรัวเกินขออีกรอบ
เฮ้ยเราเจอกูเปล่าเจอกูเปล่าเจอกูเปล่า
ไม่เกี่ยวหรอกไม่เกี่ยวหรอก
มามา
เออเอาไอ้ฟ้าปะ
มามาเดี๋ยวไอ้ป้ามาดิ
มา ไอไอมีนับไอมีนับโอ้ยพึ่งดิ
ไอ้กูนับให้กูนับให้
เอาปืนมีแรงเกินปืนมีแรงเกินเอาไอ้ป้าไอ้ป้ามา
มานับนับดินับดิ
สามสองหนึ่ง
ว้ายกระจอก
อันนี้ปืนไง
ไม่โกงก็ไม่ไหวกับใครนี่หว่า
นี่ไง
เอ้ยเอาอะไรเนี่ยยังไม่ไม่ไม่ได้เอาอะไรเลยเนี่ย
นี่ไง ไอ้มีนกองจริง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 ไอ้มีนแกนจริงไอ้มีน อันนี้ไม่เกี่ยวนะไม่เล่นละ
เอ้ยมึงก็โกงเนี่ยมึงก็โกงเนี่ยยิงไม่เข้าเนี่ย
ไม่โกงอันนี้เกมโหมดแล้วไอ้มีนโกงไอ้มีนโกงเว้ยของจริงเว้ย เห็นปะปืนกูมันนัดเดียวตาย
ยิงนิดเดียวตาย
ไอ้มีนมันเกรียน ดูดูดูทุกคนดูก่อนจบนะท้ายคลิปนะแอปเปิลทองคนละลูกดูมันดูมันแถบเหลืองแม่งจะชิดหลอดทั้งหมดอยู่แล้วทำเพื่ออะไรเนี่ยไอ้มีน
เอาแอปเปิลทองไม่ได้บอกยี่ห้อไหนนี่
โอ้โหมียี่ห้อด้วยเหรอ
แอปเปิลดองไม่ได้บอกยี่ห้อ
โคตรโกงเลยเชนลูกกูอย่างชอบเลยว่ะ